สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องลุงมวลหนวดหงอกของเรา วันนี้จะมาพามาตามติดบรรยากาศ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ปลูกอยู่ไฮยูนาของเศรษฐกิจอยู่บ้าน นี่คือสวนบักแตงโมเพิ่นครับ สวนบักแตงโมปลูกไว้อย่างงามเลยครับผม อู้คักถ้าพุ่นเป็นหยังปะถ้าพุ่นจะปลูกหยังพริกวะถ้าพุ่นฟังฟังฟังส่วนผุนเป็นพริกครับ นี่ก็ต้นกล้วยเพิ่นปลูกไว้ นี่เป็นปลาบักแตงกวาอู้สวยงามครับพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกอยู่บ้านอยู่แบบสบายบ่ต้องไปเอ้ยโอ้ยยากยาก <coughs> นี่ก็ต้นกล้วยครับผม ครบสุดครบสุด โอ้ นี่คือแตงโมครับผม โอ้ย สุดยอดสมความสวยงามเลยพี่น้องเออเพิ่นมีบ่อไว้ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นโซนวัดบ้านผมเอง นี่คือเอ่อเพิ่นโดนเอ่อเอ่อยังก็จ้างออกจากพิษโควิดรอบแรกครับผม จากพิษโควิดรอบแรก คือทางบริษัทก็จ้างพนักงานออก เพิ่นก็เลยกลับมาบ้านมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้าน ซึ่งเพิ่นก็ได้เงินจ้างออกแล้วก็เงินต่างๆก็พอสมควรครับผม ก็เลยมาทำไม่ว่าจะเป็นปลูกพริก ต้นกล้วย แล้วก็แตงโม ครบวงจรในพื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณโอ้ชิดจะว่ายังไงครับผม มันก็ตามขอบบ่อเนาะปลูกตามขอบบ่อในบ่อนั้นก็จะเลี้ยงปลา นี่ก็ต้นกล้วย เวลาว่างเยอะเพิ่นว่า เวลาว่างเยอะก็เพิ่นก็มาเฮ็ด มีทุน ทุนจากการจ้างออก จากงานก็เลยมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งว่าอยู่ไฮ่อยู่นา นี่ก็เป็นสวนแตงกวาเล็กๆ เก็บกินได้ทุกวันครับผม ส่วนแปลงนี้เป็นอ้อย อ้อยคั้นน้ำ พันธุ์สุพรรณบุรี
เขาปลูกแป้งแรกไงขมวน
ฮะ
เขาปลูกแป้งแรกไง เขาปลูกแป้งแรกแต่ว่าสามสี่มือเขาหัวน้ำทีนึง
บักแตงนี่นะ
เออมันมันแบบว่ามัน มันปลูกสูงโพดมันเหี่ยว มันเขาของสามสี่มือสามมือเขาหัวน้ำทีนึง ต้มน้ำให้มัน
สามมือหดทีหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยบ่
บ่แล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นมันนอแม่นบ่ล่ะดินมันซุ่ม มันนอขึ้นมามันนี่ก็ ก็ปล่อย ปดินมันแห้งมัน
จะ นี่ปลูกปลูกต้นไปไหนตัวนี้
ดินมันแห้งมันเหี่ยว
เพราะเพราะเพราะอาทิตย์หรือเปล่าเออเพราะจักเดือนนี่จะใส่
บางมูวี่ใต้ มูวี่มือตากบาทมูวี่
เอามันก็บ่โดนนี่เนาะ
บ่โดนได้อืม
โอ้ขึ้นคัก
ยังว่าถ้าพอสองเดือนอยู่เลย
แล้วได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังบ่
หืม
ยาฆ่าแมลงไง
หืมโอ้ฉีดอยู่
นะ
ฉีดฉีดอืมฉีดน้อย ฉีดหลายบ่ได้แต่เมื่อเขาฉีด ฉีดยาพุยดอนธรรมดานี่แหละ
พูริดอนพูริดอนธรรมดาแค่ไอ้รอบเดียว
อืม
แม่นบ่ครับ
อืมฉีดขาแมงคันแมงเห็นแมงมันกัดก็ ฉีด
อู้ขากแห้ง
บ่ได้บ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดคือบักพีแต่บักพีมันลงทุนหลาย
ปุ่น
กำลังเริ่มมาเริ่มเริ่มมาแล้ว
อย่างงามเลยดิ ฝากติดตามช่องลุงมวลหนุนงอครับผม
นี่กำลัง
YouTube ของเรา จะตามติดชีวิตวิถีเกษตรกรไทยว้า
นี่เด้อ ได้เอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ย
นี่แหละครับผมเจ้าของสวนเพิ่น นี่คือผลผลิตของเพิ่นนะครับผม นี่คือผลผลิต เป็นไงพี่น้องใส่ประมาณสามสิบมือได้เนาะ
สามเดือนก็ได้ขาย
ว่าไอ้ที่จะปลูกบักวี่ใต้เนี่ยพอถึง
บ่ถึง
บ่ถึงอู้ยังบ่ถึงสามสิบมือสุดยอดเลย
บ่ บ่ถึงยังบ่ถึงสองเดือนก็เลย ก็ตัวตัดละ
อู้คัก
หมูวี่ใต้ก็ตากบาทแล้วเขาจะได้ปลูก เขาบ่ทันได้เบิ่งเขาเขียนไว้เขาบ่ทันได้เบิ่งอยู่
สองแปลงใหญ่ๆเลยพี่น้อง ส่วนนี้ก็แตงกวาที่เพิ่นปลูกไว้โอ้ นี่ครับผม
หลาย เดี๋ยวจัดการ มันต้องบ้างคือนี่มันบ้างอันนี้ บ้างใบมัน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องลุงมวลหนวลงอครับผม ตามติดวิถีชีวิตเกษตรกรไทย ขอบคุณครับ